ไลท์นะครับสำหรับการแข่งขันที่เราได้4ลูกครับไปชมกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่ครับเริ่มมาไม่ถึงนาทีครับไทยเกือบได้ประตูขึ้นนำครับจังหวะลุยขึ้นมาทางซ้ายของบดินทร์ครับ ให้ทางด้านของสุภโชค คือพอนำเร็วแล้วเนี่ยทุกอย่างเป็นเกมของ ทีมชาติไทยนะครับ ดูครับ ธีรศิลป์ครับให้มาจังหวะนี้ แล้วดูสุภโชคครับพลิกสวยมาก จังหวะยิงของบดินทร์ติดอัสนาวีครับ ดักจังหวะสุดท้ายแล้วมงซ้ำอีกทีของเอเลสดอเลาะก็มงลูกนี้ข้ามคานไปนิดเดียวครับ
แทงมาครับ
ขณะที่อินโดนีเซียก็พยายามนะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกมีโอกาสครับเดวังก้าลูกนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะครับคือถ้าเขาตีเสมอได้เนี่ย
ครับ น่าลุ้นนะครับใช่ครับ
น่าคิดใช่ครับ แต่พอทำไม่ได้ทีมชาติไทยมีโอกาสอีกครั้งท้ายครึ่งแรกบดินทร์ครับปั่นลูกนี้ก็ติดเซฟ ของนาเดโอ กดเลยครับ เนี่ยครับถามว่าเขามีโอกาสไหมก็มีโอกาสแต่ว่าจังหวะสุดท้ายที่เด็ดที่ขาดของอินโดนีเซียที่ไม่คมครับแล้วก็ต้องชมศิวรักษ์ด้วยครับจังหวะนี้
ครับ อีฟานจาย่านะครับแปรลูกนี้ติดเท้า
พอทำไม่ได้จังหวะขึ้นมาของทีมชาติไทยครับฟลิปโรเลอร์ครับหักมาแล้วดูข้ามหลอกแล้วสุภโชค
ครับ
กดเน้นๆเลยครับเสียบเสาครับ 3-0 นาทีที่ 67
ครับสมองล้วนๆเลยครับลูกนี้ ทางด้านสุภโชคสารชาติ
คือเล่นนี่เหมือน เก็บตัวซ้อมด้วยกันมานานนะครับคือรู้ใจกันครับ
ครับ
ดูครับข้ามหลอก
ขึงบอลแล้วใส่เลยครับเขาเห็นแล้วนะครับแล้วแม่นด้วยยิงแม่นจริงๆครับลูกนี้โคนเสาเลยครับ
คือนาริโอเนี่ยพุ่งยังไงก็ไม่ถึงนะครับ
ใช่ครับคือจะทันก็คือต้องไปยืนอยู่ตรงเสานั่นแหละครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมมากครับสุภโชคสารชาติวันนี้
เนี่ยครับแล้วความผิดพลาดใน เกมรับของอินโดนีเซียก็โดนลงโทษลูกที่4ถ้าต้องบอกเป็นลูกที่ทำให้นัดที่2เนี่ยมันดูขาดเหลือเกินนะครับ
ครับ ใช่ครับ
จากทางด้านบรินผาลาครับประตูแรกในทัวร์นาเมนต์ครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่
เล่นดีนะครับ
นัดนี้โดดเด่นมาก
ใช่ครับ
จังหวะให้ของวรชิตครับ แอสซิสต์ของวรชิต